วิชากฎหมายธุรกิจ หน่วยที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายทั่วไป ความหมายของกฎหมาย โดยทั่วไปกฎหมายหมายถึงคำสั่ง ข้อบังคับ หรือกฎเกณฑ์ทั้งหลาย ของผู้ปกครองแผ่นดินหรือรัฐ ซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อถึงแบบแผนความประพฤติของมนุษย์ในสังคม เป็นสิ่งที่มีเหตุผลสอดคล้องกับธรรมชาติ มีกระบวนการบังคับที่เป็นกิจจลักษณะ และเป็นที่ยอมรับเคารพตาม มีการกำหนดหน้าที่ ข้อห้าม และบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน ส่วนกฎหมายบางประเภทซึ่งเป็นกฎหมายตามแบบพิธี เป็นกฎหมายที่ไม่ได้กำหนดแบบแผนความประพฤติของบุคคล เช่น พระราชบัญญัติ พระราชกำหนด พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง เป็นต้น ความสำคัญของกฎหมาย หนึ่ง กฎหมายสร้างความเป็นธรรม คุ้มครองประชาชนให้ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน สอง กฎหมายเป็นสิ่งที่กำหนดบทบาทและพฤติกรรมของคนในสังคม สาม กฎหมายเป็นสิ่งที่กำหนดสิทธิหน้าที่ของบุคคล ทำให้ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น สี่ กฎหมายเป็นสิ่งที่กำหนดให้การประกอบวิชาชีพของบุคคลดำเนินไปได้ด้วยดี การประกอบเป็นสิ่งสำคัญในความเป็นอยู่ของบุคคลและประเทศชาติ ห้า กฎหมายเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงให้กับระบอบการปกครองและการบริหารบ้านเมืองค่ะ ระบบกฎหมายและความเป็นมาของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ระบบกฎหมายคอมมอน ซึ่งมีแหล่งกำเนิดในประเทศอังกฤษ ยึดคำพิพากษาของศาลที่ตัดสินไว้แล้วในอดีตเป็นแบบอย่างโดยไม่มีการสร้างประมวลกฎหมาย ไม่มีการแบ่งแยกประเภทกฎหมาย เป็นระบบศาลเดี่ยว ระบบกฎหมายซีวิล มีแหล่งกำเนิดในประเทศทางภาคพื้นยุโรป ยึดประมวลกฎหมายเป็นหลักเพื่อนำไปปรับใช้ในข้อเท็จจริง ได้แก่ ประเทศฝรั่งเศส ประเทศเยอรมัน มักแยกกฎหมายมหาชนและเอกชนออกจากกัน มีระบบศาลคู่ คำพิพากษาของศาลเป็นคำอธิบายตัวบทกฎหมายค่ะ ประเภทของกฎหมายที่พิจารณาจากรูปแบบของกฎหมายจะได้แก่ กฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น พระราชบัญญัติ พระราชกำหนด ประมวลกฎหมายต่างๆ และกฎหมายที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ได้แก่ กฎหมายจารีตประเพณี หลักกฎหมายทั่วไป และคำพิพากษาของศาล เฉพาะระบบกฎหมายคอมมอนลอว์ค่ะ ประเภทของกฎหมายที่พิจารณาจากบทบาทของกฎหมายจะได้แก่ กฎหมายสารบัญญัติ เช่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประมวลกฎหมายอาญา ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือ กฎหมายวิธีสบัญญัติ เช่น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะ ประเภทของกฎหมายที่พิจารณาจากลักษณะความสัมพันธ์ ได้แก่กฎหมายเอกชน เช่น กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กฎหมายมหาชน เช่น กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายปกครอง กฎหมายระหว่างประเทศจะแยกออกเป็นสามสาขาก็คือ กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล และกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีอาญาค่ะ กฎหมายที่บัญญัติขึ้นจัดลำดับได้เป็นสามระดับนะคะ ก็คือ ลำดับที่หนึ่ง รัฐธรรมนูญ ลำดับที่สอง กฎหมายระดับกฎหมายบัญญัติต่างๆ ลำดับที่สาม กฎหมายลำดับรองค่ะ ลำดับแรกก็คือรัฐธรรมนูญนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติไว้ในมาตราหกว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมาย กฎหรือข้อบังคับ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนี้ บทบัญญัตินั้นจะเป็นอันใช้บังคับมิได้ค่ะ ลำดับที่สอง เป็นกฎหมายระดับกฎหมายบัญญัติ ซึ่งจะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง กฎหมายที่ตราขึ้นโดยองค์กรนิติบัญญัติหรือฝ่ายนิติบัญญัติได้แก่พระราชบัญญัติและประมวลกฎหมาย สอง กฎหมายที่ตราขึ้นโดยองค์กรบริหารหรือฝ่ายบริหาร ได้แก่พระราชกำหนดค่ะ ลำดับสุดท้ายเป็นกฎหมายลำดับรอง ได้แก่ หนึ่ง กฎหมายลำดับรองที่ออกโดยองค์กรฝ่ายบริหาร ได้แก่ พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง สอง กฎหมายลำดับรองที่ออกโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันจะมีอยู่ห้าประเภทค่ะ ได้แก่ ข้อบังคับจังหวัด ข้อบัญญัติตำบล เทศบัญญัติ ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร และข้อบัญญัติเมืองพัทยาค่ะ การตีความกฎหมาย หมายถึง การค้นหาความหมายของถ้อยคำในกฎหมาย ที่มีถ้อยคำไม่ชัดเจน กำกวม หรือมีความหมายได้หลายทาง เพื่อหยั่งทราบว่าถ้อยคำของบทบัญญัติของกฎหมาย มีความหมายว่าอย่างไร อย่างเช่นมาตราสี่ วรรคหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า กฎหมายนั้นต้องใช้ในบรรดากรณีซึ่งต้องด้วยบทบัญญัติใดๆ แห่งกฎหมายตามตัวอักษร หรือตามความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆค่ะ การตีความกฎหมายจะมีสองลักษณะค่ะ ลักษณะแรกคือการตีความตามตัวอักษรหมายถึง การหยั่งทราบความหมายของกฎหมายจากตัวอักษรของกฎหมายนั้น และลักษณะการตีความตามเจตนารมณ์หมายถึง การหยั่งทราบความหมายของถ้อยคำในบทกฎหมายจากเจตนารมณ์หรือความมุ่งหมายของกฎหมายนั้นค่ะ การอุดช่องว่างในกฎหมาย หมายถึง การหากฎหมายมาปรับใช้ในกรณีที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร อย่างเช่นมาตรา สี่ วรรคสองนะคะ ได้บัญญัติไว้ว่า เมื่อไม่มีกฎหมายที่จะยกมาปรับกับคดีได้ ให้วินิจฉัยคดีนั้นตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น ถ้าไม่มีจารีตประเพณีเช่นว่านั้น ให้วินิจฉัยคดีอาศัยเทียบบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง และถ้ากฎหมายเช่นนั้นยังไม่มีอีกด้วย ให้วินิจฉัยตามหลักกฎหมายทั่วไปค่ะ สิทธิ หมายถึง ความชอบธรรมที่บุคคลสามารถใช้ยันกับผู้อื่น เพื่อคุ้มครองหรือรักษาผลประโยชน์ อันเป็นส่วนพึงมีพึงได้ของบุคคลนั้น ข้อสังเกตนะคะ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิทธิจะได้แก่ หน้าที่ ความรับผิดชอบ อำนาจ และเอกสิทธิ์ค่ะ จบในหน่วยที่หนึ่งแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ